แต่งจากชีวิตเลยนะ มีเมียมาสามคนรักคนนี้มากเพราะว่าเป็นคนแรกแล้วก็ต้องแย่งชิงอะไรมาหรือว่าเวลาคนมันกำลังจะสิ้นชีวิตเนี่ยบางมีนักนักแต่งเพลงคนหนึ่งคิดถึงอดีตแล้วแต่งเป็นเพลงออกมามันคือชีวิตของเขาแต่เวลาเรามาฟังคือมันเพราะดีมันมันดีเพื่อจะจีบผู้หญิงคนหนึ่งให้ได้งั้นผมมองว่า วัตถุนิยมเนี่ยเป็นสิ่งที่เพราะเวลาเราไร้มันเร็วกว่าแล้วในโลกอินเทอร์เน็ตทุกอย่างมันมันโอเคแล้วไอ้ส่วนที่ทำไมต้องไปทำตามแบบต้องไปจ่ายเพราะสิ่งที่จ่ายมันไม่เห็นมีอะไรเลยมันแค่เชคสเปียร์ใครก็ไม่รู้ก็แค่กินขี้พี่นอนเหมือนกันนะครับเป็นคนธรรมดาแต่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งกับกับส่วนของ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับผมเองเคยเคยเคยไปเรียนที่ที่เมืองนอกปรากฏว่าบางทีผมก็โยนคำถามเล่นคุยอย่างเงี้ยกับพวกฝรั่งทั้งหมดเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้นะปรากฏมันตอบไม่ได้นะครับเราก็คิดว่ามันคงลืมไปแล้วเที่ยงคืนมันมาเคาะหาผมมันบอกมันหาคำตอบได้แล้วมันต้องต่อทฤษฎีเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไงเราบอกซีเรียสขนาดนั้นเลยวะ คือว่าจริงๆแล้วในการคิดต่อหรือการได้ซึ่งมาเพราะเขามองว่าถ้ากรณีที่มันถูกละเมิดแล้วเราไม่ไม่สอนให้เยาวชนเราเข้าใจเนี่ยการที่เป็น innovate หรือว่าคิดสิ่งใหม่ๆมันจะไม่มี งั้นไม่แปลกว่าทุกวันนี้ผมกล้าบอกว่าบางทีสิทธิบัตรในเมืองไทยเราลอกต่างประเทศมาเยอะแต่ลอกมาเพื่อมาจดเพื่อมาขายผลิตภัณฑ์ในเมืองไทยแต่ญี่ปุ่นลอกเพื่อพัฒนา หรือซัมซุงลอกเพื่อพัฒนางั้นไม่แปลกว่าทำไม มือถือเมืองไทยทุกวันนี้ยังไม่มีมือถือที่เป็นแบรนด์เราเองหรือไทยรุ่งเราคิดขึ้นมาแต่ไม่มีรัฐบาล support ว่าไทยรุ่งจริงๆแล้วเป็นกระบะที่ดีควรนั่นอย่างนี้ทุกคนก็ยังเชื่อว่ามาตรฐานทุกคนซื้อแบรนด์นอกเพราะว่ามันคือ somebody แต่ไม่รู้ว่าจริงๆมันมีที่มาไงนี่มุมมองอาจจะค่อนข้างเครียดทางวิชาการนิดนึงนะครับแต่ผมมองทีครับว่าทุกวันนี้เวลาผมไปไปสอนมามองว่านักศึกษาที่เรียนเรื่องนี้เพราะมันเป็นประโยชน์อย่างนี้นะ คูณร่วมน้อยหารร่วมมากครับเรียนไปทำไมฮะบางทีเราหาในวิกิพีเดียหาในอินเทอร์เน็ตเออไม่รู้ว่ะเรียนมาจนป่านนี้จนบางคนตายไปแล้วไม่รู้ว่าไอ้ที่ท่องสูตรคูณอะไรต่างมันเพื่ออะไรงั้นผมมองว่ามันเป็นรากฐานฮะคุณเราค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับก็มองมองผมเป็นอย่างนี้ฮะ
แสดงว่าแสดงว่าอาจารย์มองว่า ปัญหาอยู่ที่การศึกษา
การศึกษาให้เขาเข้าใจ
นี่นี่นี่เป็นคำตอบคำตอบ
ฮะ
คำตอบสำหรับทุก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 อย่างทุกปัญหาในประเทศไทย
วิเศษคำตอบเทพมากเลย หลายๆเรื่องเลยมันจะกลับมาที่จุดนี้แต่ทีนี้ถ้าถ้าผมขอขออนุญาตถาม
ฮะ
แค่ต่อส่วนว่าแล้วอาจารย์มองว่าเราทำกันอย่างนี้ต่อไป
เราจะเป็นอย่างนี้
มันจะมันจะเป็นมันจะเสียหายอะไรกับเรานอกเอาอาจารย์บอกว่าไม่มีการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ
ฮะ ฮะเราก็จะเป็นสังคมของการเสพงานของคนอื่นมาแล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าสังเกตของจีนเริ่มมีการพัฒนานะครับจีนเริ่มที่จะมีการก๊อปก็จริงแต่มี
มีสตีฟมีสตีฟจ็อบส์
อ่าเริ่มมีสตีฟจ็อบส์แบบว่าอย่างน้อยผมคิดว่าเขาศึกษาเพื่อที่จะพัฒนามาถึงแม้ว่างานหรือผลงานของจีนจะค่อนข้างห่วยแต่เขาผ่านในช่วงของการศึกษาค้นคว้าโครงสร้างมาแล้วแล้วมาถึงตัว output ของมันออกมาแต่ของเราเนี่ยเราจะเป็นสังคมเสพนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ผมคิดว่าลูกหลานเราก็จะเป็นอย่างนี้ใครที่คนหนึ่งที่คิดอะไรใหม่ขึ้นมาจะเป็นกระแสแค่แป๊บเดียวแล้วหายไป
อาจารย์ครับ
ฮะ
สังคมที่ก๊อปพัฒนาก๊อปขายก๊อปพัฒนาหาประโยชน์จากมันกับไม่ได้ก๊อปนะแต่เสพผิดกฎหมายเสพแบบแบบว่าไม่ได้ใช้ถูกถูกต้อง
ครับ
มันต่างกันใช่ไหมคือคือมันคนละกลุ่ม
ต่างกัน เพราะแบบที่สองเนี่ยคือเป็นวัตถุนิยมหาเงินมาเพื่อจะเสพเสพเสพ
คือคือเราจะใช้ของถูก
ใช่ถ้าถ้ามองในแง่ของการทางด้านเศรษฐกิจคือเราขาดดุลการค้าเพราะเราคือวิธีการเสียให้กับสิทธิบัตรหรือว่าทรัพย์สินทางปัญญากับจริงๆแล้วคนไทยเก่งนะครับมีความสามารถในการแก้ไขพลิกแพลงได้จนฝรั่งอึ้งแต่เราไม่พัฒนาต่อยอด
เอ๊ะอาจารย์ครับแต่เราขาดดุลได้ไงครับเราใช้ซอฟต์แวร์ แปดพัน แค่ร้อยเดียวเอง เราน่าจะประหยัดเงินมากเลยไม่ใช่เหรอครับ
ผมว่าผมว่าในทางในทางสังคมกับปัญญาเราเราไม่มีการพัฒนาเราเสพมาเพื่อจำแต่เราวิเคราะห์ความผิดพลาดของเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆไม่ได้ หรือเราทำมาก็แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวอย่างเช่นสมมติว่าเราคิดโปรแกรมบล็อกมาอันหนึ่งเราก็อาจจะคิดของเราในเวอร์ชันไทยที่ก๊อปจากเวอร์ชันมาแล้วเปลี่ยนหน้ากากแต่เราไม่รู้ว่าพัฒนาต่อยังไงเราไม่คิดแค่นั้นเราคิดแค่ว่าจะขายรัฐบาลราคาแพงไงแล้วจบ งั้นในกรณีที่มันเป็นการพัฒนาต่อยอดระยะยาวค่อนข้างน้อย นะครับผมเอาง่ายๆว่าทุกวันนี้ศูนย์สมุนไพรหรือว่าศูนย์ทางการเกษตรดีๆเนี่ยมันหายหมดแล้วนะครับมันถูกต่างชาติเอาไปหมดของเราเราเน้นในเรื่องอื่นๆเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายของต่างชาติมากกว่าไอ้นี่ในมุมมองผมนะ
งั้นงั้นผมขอสรุปนี้นะคะว่าระหว่างสองประเภทสังคมที่
ฮะ
ไม่ได้คิดพัฒนาสร้างอะไรเราเป็นผู้เสพเราเป็นผู้ใช้เราใช้ของถูก
ครับ ครับ ครับ
เราฉลาดเราใช้ของถูก
ครับ
กับสังคมที่ไม่ได้คิดเหมือนกันแต่ก็เขามาผลิตก็มาขายก็มาแข่งยกตัวอย่างที่เราเห็นแบบรู้สึกจีนเป็นแบบนั้น
ฮะ ฮะฮะ
อย่างนั้นดีกว่าใช่ไหม
จีนก็พัฒนานะถ้าดูจากลักษณะ
แต่เขาก๊อปก๊อปกัน
แต่ผมว่าดีกว่าผมว่าดีกว่าในกรณีเสพอย่างเดียวผมคิดว่ายังดีกว่าอย่างน้อยการศึกษาโครงสร้างมันมีการต่อยอดได้แต่การที่ไม่มีการศึกษามาเลยเนี่ย
ค่ะ อ่า
เราคิดแค่ว่าทำยังไงที่แคร็กให้ใช้ระบบมันได้แต่เราไม่เคยคิดว่าทำไงจะรู้โครงสร้างหมดแล้วเขียนตัวใหม่ได้อันนี้มันไม่เหมือนกัน
อ่าโอเคอันนี้ก็
เรื่องเรื่องของจีนผมเคยได้ยินครั้งนึงว่า
น่าสนใจ
ฮะ
ประมาณเมื่อสองสามปีที่แล้วเหมือนกับมันเป็นนโยบายส่วนหนึ่งของ ท่านเหมาเจ๋อตุงเขาอะไรเงี้ยครับประมาณว่าเราเนี่ยจะยอมเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับทุกแบรนด์เลย ยอมเป็น sub ให้กับทุกแบรนด์เลยแต่ว่าถ้าเกิดแบรนด์นั้นพลาดเมื่อไหร่ เราก็ก้าว
เรามี local brand เลย
เราก็ก้าวขึ้นมาเลยตอนนั้นเองเขายอมที่จะแบบว่ายอมเป็นรอง
ก็
ไนกี้ก็มีหมี่เก๋าอะไรอย่างนี้นะเป็น
ในใน ใช่
ครับขอขอเสริมเรื่องซอฟต์แวร์นิดนึง
รองเท้ากีฬาอ่ะครับ
เออเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยมัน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 มีผลมากนะกับการที่เราใช้กับคือเราเสพหรือว่าเราใช้กับอ่าซอฟต์แวร์เถื่อนเยอะๆเนี่ยเพราะว่าตามบ้านเราใช้อ่าโอเคเขาไม่ได้มาไล่ตัดตามบ้านแต่พอเราไปทำงานในองค์กร ทำงานในบริษัทใหญ่ๆปั๊บเนี่ยใช้พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว อย่างผมผมทำงานในแบงค์แห่งหนึ่งแล้วกัน ซอฟต์แวร์ในบริษัททั้งหมดเป็นพันตัว ทุกตัวใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์หมด ถ้าคุณต้องการใช้ Photoshop คุณต้องทำเรื่องก่อนล่วงหน้าสองอาทิตย์เพื่อที่จะเอาโปรแกรม Photoshop มาติดตั้งต้องทำเรื่องแล้วก็แจ้งแจ้งเจตจำนงว่าเพื่ออะไรเพราะว่าคุณต้องมีเหตุผลอย่างคือตัวซอฟต์แวร์ Photoshop ตัวหนึ่งก็สามหมื่นกว่าเขามันคือต้นทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีเหตุผลที่จะใช้ ที่จะลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าที่บ้านคุณคุณลงอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา แต่เมื่อก็ตามที่คุณทำงานในบริษัทเมื่อก็ตามที่คุณต้องติดต่องานเพื่อที่จะแบบไปทำงานกับเอเจนซี่ติดต่อกับบริษัทอื่นๆที่เขาค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ปั๊บเนี่ยคุณจะโดนถีบออกทันที เพราะเหตุผล